แจ้งข่าวชาวไร่อ้อยกำหนดวันเปิดหีบอ้อยฤดูการผลิตปี 2566/67 เริ่มรับอ้อย 10 ธันวาคมปี 2566 นี้โรงงานไหนบ้างแจ้งวันแล้ว เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบนะครับซึ่งทางโรงงานน้ำตาลหลายแห่งด้วยกันนะครับได้กำหนดวันเปิดหีบอ้อยนะครับรับผลผลิตอ้อยนะครับของทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยโดยเริ่มรับอ้อยนะครับตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคมปี 2566 ที่จะถึงนี้นั่นเองครับซึ่งมีหลายๆโรงงานนะครับออกมาประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากการประชุมคณะกรรมการบริหารนะครับตามพรบอ้อยและน้ำตาลทรายในปี 2527 นะครับเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนปี 2566 ที่ผ่านมานะครับมีมติเห็นชอบนะครับให้นำเสนอคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือทางกอน.นะครับเพื่อกำหนดวันเริ่มต้นนะครับการหีบอ้อยในปีการผลิต 2566/67 นะครับโดยจะเริ่มได้ตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคมนะครับปี 2566 เป็นต้นไปนั่นเองครับ สำหรับการเปิดหีบอ้อยอย่างเป็นทางการนะครับต้องมีมติรับรองนะครับจากทางกอน.ซึ่งจะจัดประชุมนะครับในวันที่ 8 ธันวาคมปี 2566 ที่จะถึงนี้นั่นเองครับ ซึ่งเป็นเวลากระชั้นชิดมากนะครับอาจจะส่งผลนะครับกระทบต่อพี่น้องชาวไร่อ้อยและโรงงานน้ำตาลนะครับที่เตรียมตัวไม่ทันนั่นเองครับเนื่องจากนะครับต้องเตรียมรถบรรทุกอ้อยนะครับรับและย้ายนะครับแรงงานเข้าพื้นที่นั่นเองครับสำหรับมติจากทางกรรมการบริหารนะครับซึ่งในที่ประชุมกอน.นะครับยังอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ทำให้โรงงานน้ำตาลหลายแห่งนะครับต้องแจ้งทยอยประกาศรับอ้อยนะครับเข้าลานและแจ้งวันเริ่มเปิดหีบอ้อยนะครับในปีการผลิต 2566/67 นั่นเองครับ ซึ่งมีอยู่ 19 โรงงานด้วยกันนะครับที่ตอนนี้นะครับได้แจ้งออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะเปิดรับหีบอ้อยนะครับตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคมเป็นต้นไปนั่นเองครับสำหรับโรงงานที่1นะครับที่เปิดรับนะครับในวันที่ 10นะครับมีอยู่ 7 โรงงานด้วยกันนะครับเป็นของโรงงานน้ำตาลราชสีมานะครับโรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานีโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์นะครับโรงงานมิตรภูเขียวโรงงานสีคิ้วนะครับโรงงานอุตสาหกรรมโคราชพิมายโรงงานน้ำตาลเอราวัณนั่นเองนะครับและในส่วนของโรงงานที่เปิดในวันที่ 12 ธันวาคมนะครับมีอยู่ 2 โรงงานด้วยกันนะครับเป็นของโรงงานน้ำตาลสระบุรีโรงงานคอนบุรีนั่นเองครับ โรงงาน JKBI นะครับจะเปิดรับในวันที่ 16 ธันวาคมนั่นเองครับโรงงานไทยรุ่งเรืองนะครับโรงงานน้ำตาลสระบุรีโรงงานไทยอุตสาหกรรมนะครับจะเปิดรับในวันที่ 18 ธันวาคมนั่นเองครับและโรงงานน้ำตาลรวมผลเกษตร 3 นะครับโรงงานเกษตรไทย 1 โรงงานตะวันออก 1 วัฒนานครนะครับและโรงงานตะวันออก 2 วังสมบูรณ์นะครับจะเปิดรับอ้อยนะครับในวันที่ 20 ธันวาคมปี 2566 นั่นเองครับและโรงงานน้ำตาลไทยเอกลักษณ์นะครับโรงงานทิพย์สุโขทัยจะเปิดรับอ้อยนะครับในวันที่ 3 มกราคมปี 2567 นั่นเองครับ พี่น้องชาวไร่อ้อยท่านใดนะครับอยากทราบข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะครับในส่วนของวันรับอ้อยเข้าลานนะครับและวันเปิดหีบอ้อยของแต่ละโรงงานน้ำตาลนะครับให้ท่านนะครับสามารถติดต่อได้ที่โรงงานน้ำตาลนะครับที่ท่านจะส่งอ้อยโดยตรงได้เลยนะครับ หากมีข่าวสารเพิ่มเติมใดๆนะครับทางเราจะอัปเดตข้อมูลนะครับและแจ้งข่าวสาร เกี่ยวกับอ้อยและน้ำตาลนะครับให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบข่าวสารกันโดยเร็วนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ